เขาเรียกหอยอะไร หอยเชอรี่หอยเชอรี่หรือหอยปัง น่าจะหอยเชอรี่แหละเนาะ ฝามันบานๆ จะแบ่งปันกันนะครับวันนี้ได้กระมังใหญ่หนึ่งนะครับ ก็ใส่ถังสี เดี๋ยวจะไปต้มก่อนสักห้าโล กินกับตำบักหูนะครับ แล้วเราก็ไปกินกับตำบักหูนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะแพ็คส่งลูกค้านะครับนี่ นี่ก็เมื่อเมื่อวานเขาก็มาเอาหนึ่งคันรถ ก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยแผ่นนะครับผม นี่ครับ ครับ เราจะไปต้มหอยกินกับตำบักหุ่ง เตรียมพร้อมแล้วครับแม่ครัว ตำบักหุ่ง ลูกค้านั่งรออยู่สองคน ไหนลูกค้าหันหน้ามาหน่อยลูกค้า <laughs> มีแต่อาหารอาหาร อาหารไร่อาหารนาทั้งนั้นแหละครับนี่ วันที่ยี่เออ <laughs> นี่ครับ ผักกระถินนะครับ โอ้ตำเหล็กมันตำนี่ตำนี่ครับ คมมันนี่ วันที่ยี่สิบเจ็ด คือเก้าแล้วครับผม
ผมเนี่ย ตาย
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกำลังแบ่ง ได้กี่คู่ต่อ
ประมาณสองคู่เป็นคู่ใหญ่
มันได้สามคู่พอดีแบ่งสามบ้าน เหลือก็เอาไปต้ม นี่ก็มาเยี่ยมสวน ของพ่อนะผู้บังเกิดเก่าพ่อใหญ่คำสิงนะครับนี่ ประมาณร้อยแปดสิบต้นนะครับร้อยกว่าต้นนะนี่ยางงามเลยนี่ ครับเดี๋ยว ก็ปีหน้าก็จะได้กินนะครับอันนี้ก็ปีที่สามแล้วปีที่สามกว่าแล้ว เพราะว่าประมาณสี่ปีมันสีออกหน่วยครับน่าจะปีที่ห้า
ให้ไปเบิด
นะครับ
เขาเบิ่งเบิ่ง
มันนะ ที่บินโดรนเนี่ยเบิ้งนะครับนี่ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็อยู่ให้อยู่หน้าครับต้านโควิดคือเขา บ่ไปไสนี่ พ่อก็บ่ไปไสอยู่แต่หน้าอย่างเดียว นี่ครับ พาทีมงานมาหาเก็บผลหมากรากไม้นี่ พูนช่างเป้สายหดเรา
เจ็ดสะท้อน
กับสั่งต่อเก็บกระท้อนอยู่พุ่นดกกระดกพุ่นนะพุ่นอยู่เทิงหลัง ตกใส่หลังคาเติมตามเติมตามนะครับนะ นี่ พุ่น ดังปึ้มปึ้ม
ทุเรียน
นี่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ทุเรียนปลูกหกสอง
ทุเรียนปลูกปี
หกสอง
หกสองบอกมันก็ได้แค่สองปีตัวกัน
หกสองหกสามหกสี่ ได้สามปี
ได้สามปีบ่หกสองหกสามหกสี่เพิ่นว่า ครับ แล้วก็ของน้องเซี่ยวอยู่ทั้งพุ่นนะของน้องเซี่ยวพูน ทั้งเบิดก็ประมาณร้อยแปดสิบนะครับร้อยแปดสิบต้น นี่ครับ อยู่ให้อยู่หน้ากับบืดดอกของกินหากินคือเก่าครับโควิดก็ได้
นั่นยางไปทายบักเงาะไปไปเรื่อยๆนะบักเงาะบักเงาะกับปีเดียว
ปุ่น <laughs> บักเงาะ หลายอย่างครับบักเงาะนี่บักเงาะ อันนี้สวนอีกฝั่งหนึ่งทั้งเบิดนี่ก็เจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ ทั้งเอ่อของน้อง ของน้องเซี่ยวลูกไส้ก็ ประมาณสองไร่นะครับ
นั่นแหละปีกูปีเดียวเด่นบักบักเงาะ
บาทบักเงาะนี่มันปลูกง่ายนะพ่อเนาะ เงาะปลูกง่ายมาได้กินไว้จังได้ก็ได้กินครับบักเงาะ นี่ปลา แวะมาไป เตรียมงานก็เลยแวะมาเบิ่งบ้านเบิ่ง พ่อเบิ่งแม่นะครับนี่ เป็นจะได้สถานการณ์โควิดนะครับก็มาเบิ่ง อยู่ทางไฮดาหน้าบ่ไปใส่นะครับ ไฮอยู่หน้าก็หากินคือเก่าครับ นี่เดี๋ยวเอารถไถมาไถให้แหละรถไถหน่อย แต่ตอนนี้ก็เขากำลังปรุงแล้ว น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งเต็มสระคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งเต็มสระ <laughs> นี่ ครับ พื้นที่ประมาณเจ็ดไร่ เงาไปพุ่นละพูน แล้วมันจะมืดมันจะคำมันจะ นี่เนี่ยนะครับ
ถ้าเห็นต้นทุเรียนทั้งที่อยู่บ่
เห็นอยู่แต่มันบ่ค่อยชัดพูดทางพูดอีกฟังพูดอีกนะข้ามคลองไปนั่น อันของหนึ่งเซล ยกให้ลูกไส้ หลาน นะครับ ทั้งพี่ก็ที่เป็นของหลานอยู่ทั้งพี่นะครับ
ขึ้นเดียวอันแท่งน้ำเลย
หนองแพกากาดนะครับ
เอาไม้กวาดลงเอา
เดี๋ยววิวทิวทัศน์นะครับทงให้ทงหน้านี่แหละ ผลไม้รากไม้กระบืดนะครับ วิตามงวิตามินซี บกม่วงแล้วก็ หลายอย่างบกนุ่งบกนาวผลไม้บกสม มะม่วงหาวมะนาวโห บกมีบกฟักบกแตงแตงโม
มีทุกอย่างอ่ะแหละบอกไฟ
<laughs> มีทุกอย่าง
บอกไฟก็มีพร้อมกัน
บอกไฟก็มีอีกว่าท่าน
ไฟบอกสมโอบอก
บกสมโอบอกละมุด
นี่บอกไฟบอกสมโอมีเบิด
มีเบิดทุกอย่างว่าท่าน ปลาก็มี นี่ครับ บักพร้าวก็หลาย บักพร้าวนี่มันก็ขายหน่วยเขาเมื่อคืนเองนี่เขาให้หน่วยห้าบาทนะครับก็ขายทุกอาทิตย์อยู่พุ่น อยู่ได้ย้อนบักพร้าวนะครับอยู่ให้อยู่หน้าก็มีผลไม้ เอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวคลิปมันสิยาว ครับผมนะ นี่ก็บักเงาะปีเดียวกันใหญ่ซ้ำนี่แหละ บักเงาะนี่จักจักปีเดียวเพิ่นสิได้กิน บักเงาะจักปีพ่อได้กินนี่
บ่ฮู้ นี่กำลังปีกว่านี่ ปลูกพี่กายนี่บ่งอน
บักเงาะนี่นะ
บ่งอปลูกพี่กาย
อ่าผู้ใดฮู้จักปีได้กินได้ประมาณคอมเมนต์มาคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนะคอมเมนต์ บ่ฮู้อีหลีซื้อแต่เขากิน อันนี้ก็คายอันนี้ก็คายในไว้
เรียนนั่นแหละ
คายในไว้ซื้อๆมันก็ปงครับนี่ เอาคอมเมนต์คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิป โอ้นะครับถ่วมหัวเลยนะทุเรียนเพิ่นถ่วมหัวเลยพุ่น
ลงเขาไปไทยอยู่จังหวัดใดที่ว่าสามสิบต้นไร่หนึ่งน่ะ บ่งอเต็มเลย
สามสิบ
ทั้งบอกทุเรียน
สามสิบต้นไรหนึ่ง นี่ครับ เอาสำนีนะครับคลิปยาวแล้ว